สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เราต่างเคยได้ยินกันว่านักธุรกิจระดับโลกเป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่ แต่หารู้ไหมว่าถ้าเอานักธุรกิจทั้งหลายมารวมกันแล้วจับแยกออกเป็นเพศชายหญิง จะได้ผลลัพธ์ออกมาว่าจำนวนของผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจมีมากกว่า อย่ารอช้าเลยครับ เรามาดูกันว่าธุรกิจแบบไหนเหมาะกับผู้หญิงกัน แบบที่หนึ่งนักกลยุทธ์ทางการตลาด การค้าขายออนไลน์จะขาดนักกลยุทธ์ทางการตลาดไม่ได้เลย บริษัทใหญ่เล็กทั้งหลายต่างก็ต้องการคนวางแผนการขาย คิดแคมเปญใหม่ๆ จะเจาะลึกเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างไร คนวางกลยุทธ์ทางการขายมีความสำคัญมาก และส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงนะครับ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าผู้หญิงช้อปปิ้งเก่ง จึงเข้าใจลูกค้าได้ดี สามารถเข้าถึงใจลูกค้า และเธอก็วางแผนการตลาดได้ผลออกมาดีอยู่เสมอ แบบที่สองการสอนออนไลน์ จากสถิติเราได้พบว่าตั้งแต่มีการสอนออนไลน์กำเนิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ มีสุภาพสตรีที่มีความรู้ในการถ่ายทอดวิชาความรู้ต่างๆ ที่เธอสะสมประสบการณ์มา เข้ามาทำการสอนออนไลน์มากกว่าผู้ชายอกสามศอกอย่างเราซะอีก ก็แน่แหละครับ เพราะธรรมชาติของผู้หญิงมีความอ่อนหวานมีเสน่ห์อยู่ในตัวอยู่แล้ว และยิ่งเป็นการสอนออนไลน์ สอนจากที่ไหนก็ได้อีกด้วย เราจึงได้พบติวเตอร์สาวสวยทั้งหลายออกมาเฉิดฉายอยู่ในจอไงล่ะครับ แบบที่สามแม่ค้าออนไลน์ แค่ได้ยินก็เข้าใจแล้วว่าคนขายเป็นผู้หญิง คนขายสินค้าออนไลน์ที่มียอดขายมากที่สุดก็เป็นผู้หญิง ผู้ประกอบการรายใหญ่รายย่อยก็เป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่ แค่เธอลุกขึ้นมารีวิวขายสินค้าก็มีออเดอร์เข้ามาแล้ว เธอขายได้ตั้งแต่คอลลาเจน ครีมกันแดด ยาย้อมผม ลดความอ้วน ชะลอความแก่ เสริมตรงนั้นลดตรงนี้ ก็ต้องถามผู้หญิงนี่แหละครับ จะได้คำตอบที่ใช่ แบบที่สี่ผู้บริจาคไข่ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ไข่ของผู้หญิงเป็นไข่ที่อยู่ในรังไข่ที่เขาตกไข่ทุกเดือน ที่คนมีลูกยากเขาอยากได้กัน ในต่างประเทศนิยมใช้ไข่ของผู้บริจาคที่มีสุขภาพดี ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่เป็นโรคประจำตัว กำลังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ด้วยยิ่งดี ยิ่งเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาถูกใจผู้รับอีกด้วย ก็จะช่วยให้เขาตัดสินใจได้เลย และการบริจาคไข่แบบนี้ก็มีค่าตอบแทนค่อนข้างสูงเลยนะครับ แบบที่ห้าธุรกิจการบัญชี คุณผู้หญิงส่วนใหญ่มีความชำนาญเกี่ยวกับตัวเลขอยู่แล้ว ยิ่งการทำบัญชีรายรับรายจ่ายซื้อมาขายไป ชักหน้าไม่ถึงหลัง คุณแม่บ้านจะรู้ก่อนใคร และนักการบัญชีที่เก่งๆก็เป็นผู้หญิงทั้งนั้น เพราะเธอมีความละเอียดถี่ถ้วนกับตัวเลขมากกว่า นี่ก็สามารถทำเป็นธุรกิจได้เลยครับ แบบที่หก โปรแกรมเมอร์ อะไรที่เกี่ยวข้องกับภาษาผู้หญิงทำได้ดีอยู่แล้ว การเขียนโปรแกรมก็เป็นอีกหนึ่งภาษาที่เราใช้สื่อสารกันในคอมพิวเตอร์ ยิ่งในประเทศที่เขาส่งเสริมทางด้านนี้เราจะเห็นได้ว่ามีโปรแกรมเมอร์เป็นผู้หญิงเป็นจำนวนมากๆ การนั่งเขียนโปรแกรมอยู่ในห้องแอร์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มีความก้าวหน้าสำหรับคุณผู้หญิง แบบที่เจ็ด จัดอันดับ Google Ranking การทำ Ranking ที่เราเรียกว่า เอส อี โอ เป็นการทำให้เว็บไซต์ติดอันดับหนึ่งในสิบของหน้าแรกในการค้นหา ยิ่งคุณทำให้ติดหนึ่งในสามหรือเป็นอันดับหนึ่งไปซะเลย นี่ก็คือสุดยอดของการค้นหา และการติดต่อซื้อขายกันทางธุรกิจก็จะตามมา นี่เป็นงานที่ทั้งสนุกและตื่นเต้น มีทั้งความท้าทายที่คุณผู้หญิงสามารถทำได้ดี แบบที่แปด โฮมเบเกอรี่ การทำอาหารทำขนมอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคุณสุภาพสตรีทั้งหลายอยู่แล้ว ยิ่งในโลกออนไลน์เราสามารถขายได้ทั้งขนมไทยขนมฝรั่ง คุณผู้หญิงที่เคยอบขนมปัง เคยทำคุกกี้กินเล่น เดี๋ยวนี้คุณสามารถทำเป็นธุรกิจได้แล้วครับ ลูกค้าสมัยนี้เขาไม่วิ่งไปหน้าปากซอยซื้อขนมแล้ว สั่งจากโทรศัพท์นี่แหละง่ายกว่า ถ้าคุณไม่มีร้านก็ใช้บ้านนี่แหละครับ ทำเป็นโฮมเบเกอรี่ไปเลย แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกช่องทางซื้อขนมนะครับ มีคนนั่งรอสั่งขนมอยู่ แบบที่เก้า เครื่องสำอาง การรีวิวเครื่องสำอาง แป้งผัดหน้า ลิปสติก ดัดขนตาอายแชโดว์ เป็นสุดยอดปรารถนาของคุณสาวๆอยู่แล้ว บางคนแค่ได้แต่งหน้าอยู่กับบ้านก็มีความสุขแล้วจริงไหมครับ เอาสิ่งที่คุณชอบมาทำให้เป็นธุรกิจสิครับ ยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนดีก็บอกแฟนคลับไปตามคุณภาพ จะถูกจะแพงมีหลายแบบหลายราคาให้เลือกใช้ หลายคนมียอดสั่งซื้อถล่มทลายจนเดี๋ยวนี้กลายเป็นผู้ผลิตไปแล้วก็มีนะครับ แบบที่สิบ ช่างแต่งผม จะเอาแบบไหนทรงไหนขอให้บอก บริการตัดแต่งทรงผม สะซอยไดผม เปลี่ยนสีผม ยืดผม ต่อผม ทำได้ครบวงจร นี่ก็เป็นอาชีพที่คุณสามารถใช้พื้นที่ของบ้านเริ่มต้นทำงานได้เลยครับ ลูกค้าก็มีมาจากปากต่อปากและโซเชียลมีเดียที่คุณโพสต์ลงทุกวัน จนคุณทำไม่ทันเลยนะ ขอบอก แบบที่สิบเอ็ด นวดแผนโบราณ ไทยเรามีมรดกไทยที่เป็นมรดกโลกอีกมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือการนวดคลายเส้นที่นักท่องเที่ยวต่างก็ไม่ยอมพลาดอยู่แล้ว นี่เหมาะสำหรับท่านที่มีความชำนาญในด้านนี้ เมื่อคุณทำงานมาได้ระยะหนึ่งแล้วมีความชำนาญอยู่แล้ว อยากมีร้านนวดเป็นของตัวเอง ก็สามารถนำเอาประสบการณ์ที่มีมาใช้ให้เป็นธุรกิจได้เลย และอย่าลืมให้ช่องทางการจองคิวออนไลน์ด้วยนะครับ มีลูกค้ารออยู่เพียบ แบบที่ สิบสอง ไอ ที Support คุณผู้หญิงมีความรู้เรื่อง ไอ ที เคยช่วยคนแก้ไขปัญหามาแล้วไม่ใช่เหรอครับ ไอ ที Support ช่วยได้ตั้งแต่การเข้าเว็บไซต์สมัครสมาชิกไม่เป็น ปัญหาการใช้งานออนไลน์ ช่วยแนะนำสินค้าช่วยเหลือทางเทคนิค ไปจนถึงบอกวิธีช่วยล้างไวรัสให้ลูกค้ากลับมาใช้งานได้สะดวกเหมือนเดิม ไอ ที Support เป็นงานที่คุณสามารถทำได้ ทำงานจากที่บ้านก็ยังได้เลยครับ แบบที่ สิบสาม นวนิยายออนไลน์ นิยายรักโรแมนติก แฟนตาซี ตลก คอมเมดี้ พิศวาสบาดใจ ฆาตกรรมซ่อนเงื่อน ไปจนถึงไดอารี่ ล้วนเป็นงานอดิเรกที่คุณสาวๆชอบอ่านอยู่แล้ว อ่านให้เยอะแล้วเอาข้อมูลที่ได้จากการอ่าน มาเขียนเป็นนิยายซะเลย ทุกวันนี้มีทั้ง อีบุ๊ก ออดิโอบุ๊ก ใครถนัดเขียนก็เขียน ใครถนัดอ่านก็อ่าน เล่าเรื่องด้วยคำพูดเป็นนิยายเสียงให้คนฟัง ให้คนอ่านหนังสือไม่ออกเขาเข้าถึงได้ มีคนรอฟังเสียงคุณอยู่นะครับ ทำเสร็จเมื่อไหร่ช่วยบอก แบบที่ สิบสี่ กราฟิกดีไซน์ คุณผู้หญิงที่ชอบวาดรูป โดยเฉพาะโปรแกรมวาดรูปต่างๆ ที่ปัจจุบันมีให้เลือกใช้มากมาย คุณสามารถนำมาวาดภาพเหมือน วาดการ์ตูน ออกแบบสินค้า ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไปจนถึงการดีไซน์โลโก้ก็สามารถทำได้ ทั้งหมดนี้คุณสามารถสร้างผลงานออกมาสู่ท้องตลาดได้ ด้วยโปรแกรม Illustrator แค่เพียงตัวเดียว ก็สามารถผลิตผลงานดีๆออกมาได้แล้วครับ การเรียนก็ไม่ยากเหมือนเมื่อก่อน เข้าคอร์สเรียนไม่เกินหนึ่งเดือน คุณก็สามารถออกแบบได้แล้ว ท่านใดที่สนใจหลักสูตรเร่งรัดแบบจับมือเขียนตัวต่อตัว ก็สามารถสอบถามผู้เชี่ยวชาญได้โดยตรง ได้จากลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ แบบที่ สิบห้า ช่างภาพสมัครเล่น การเป็นช่างภาพไม่ได้จำกัดอยู่แค่ต้องเป็นผู้ชายนะครับ คุณผู้หญิงก็สามารถทำได้ดีไม่น้อยไปกว่ากัน ยิ่งทุกวันนี้มีอุปกรณ์เสริมช่วยเพิ่มขีดความสามารถให้มากมาย กล้องถ่ายรูปก็มีมากมายหลายแบบ มีทั้ง สี่ เค แปด เค High Def Mirrorless ดี เอส แอล อาร์ เลนส์นูน เลนส์แบน เลนส์กว้าง ชอบแบบไหนก็ตามสบายเลยครับ แต่อย่าลืมถ่ายภาพสวยๆได้แล้วต้องเอาออกมาขายด้วยนะครับ แบบที่ สิบหก ยูทูบเบอร์ การเป็นยูทูบเบอร์ไม่จำกัดเพศหรือวัย ผู้ใหญ่ก็เป็นได้ เด็กก็เป็นดี โดยเฉพาะสุภาพสตรียิ่งเหมาะ เพราะคุณมีจุดขาย มีเนื้อหา มีคอนเทนต์ให้นำเสนออยู่แล้ว คุณมีทั้งความสวยงามน่ารักในแบบของตัวเอง มีทั้งฝีมือการทำอาหาร รู้จักประดิษฐ์ประดอย หรือไม่ก็เดินทางท่องเที่ยวไป เล่าเรื่องไป พูดคุยแนะนำกันไป พากินพาเที่ยว ก็ล้วนเป็นงานของยูทูบเบอร์ทั้งนั้น สาธยายอีก สามวัน แปด วันก็ไม่หมด แค่คุณเรียนรู้การตัดต่อวิดีโอ ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปบ้าง ให้มีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น คุณก็จะมียอดผู้ติดตามมากพอ มีวิวมากพอที่จะสร้างรายได้จากส่วนแบ่งโฆษณา แถมคุณยังสามารถต่อยอดไปส่งเสริมการขายธุรกิจของตัวเองได้ด้วย หรือมีธุรกิจจากคนนอกที่เข้ามาเสนออย่างต่อเนื่องอีกมากมาย แบบที่ สิบเจ็ด ครูสอนเต้นรำ ถ้าคุณชอบเต้นรำ เต้นได้หลากหลายจังหวะ ทั้งซุมบ้า ชาชาชา ลีลาศ แทงโก้ แม้แต่การฟ้อนรำแบบไทยๆ ก็สามารถเปิดสอนได้ จะเต้นอยู่แค่หน้ากระจกทำไมล่ะครับ คุณผู้หญิง คุณสอนได้ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ การเต้นรำเป็นทั้งศิลปะ เป็นทั้งการเล่นกีฬาไปในตัว ช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพ เป็นการบริหารร่างกายที่เต็มไปด้วยเสียงดนตรี ที่มีทั้งความบันเทิงรวมอยู่ด้วย ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนก็ไม่ตกเทรนด์จริงไหมครับ แบบที่ สิบแปด ผู้เชี่ยวชาญทางโภชนาการ คุณผู้หญิงต่างเข้าใจดีอยู่แล้วนี่ครับว่าอาหารที่เรากินเข้าไปนั้นชนิดไหนมีประโยชน์มากน้อยเพียงใด เพราะผู้หญิงให้ความสำคัญกับความสวยความงามที่มาจากภายใน ที่ส่งผลดีมาถึงภายนอกอยู่แล้ว เอาความรู้ที่คุณมีอยู่นี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ มาแนะนำมาให้คำปรึกษา มาเป็นวิทยากร มาเป็นพรีเซนเตอร์ นี่เป็นงานที่ได้ทั้งค่าตอบแทนและเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ไปในตัวด้วยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวอย่างที่ท่านได้รับชมไปนี้ต้องบอกว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของงานที่คุณคุณสามารถทำได้ เพราะยังมีอีกมากมายหลายอาชีพที่เราไม่ได้นำมาให้ท่านชมในคลิปนี้ แต่ท่านสามารถคอมเมนต์มาคุยกัน หรือจะเข้ามาเยี่ยมชมตามลิงก์ที่เรามีให้ไว้ด้านล่างนี้ เพื่อศึกษาเพิ่มเติมวิชาความรู้การทำมาหากินแบบใหม่ ในยุคที่เทคโนโลยีมีส่วนสำคัญในการดำรงชีวิต เพราะมันจะช่วยให้คุณค้นหาตัวเองพบเจอเร็วขึ้น และคุณก็จะประสบความสำเร็จในเส้นทางที่คุณได้เลือกเอง ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงาน YouTuber City และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม